ความเสียหายส่วนแรกพี่น้องคะ เรามาทำความรู้จักคำว่าความเสียหายส่วนแรกคืออิหยัง ก็คือส่วนแรกของความรับผิดที่มีในข้อสัญญานะคะพี่น้อง ในข้อสัญญาที่ก็คือหน้าตารางกรมธรรม์นั่นแหละพี่น้องจ้า อันเนี้ยยกตัวอย่างเช่นนะคะว่าอันเฮาเนี่ย อย่างเช่นเราใช้รถเนี่ย รถไปเกิดเหตุลงข้างทาง ค่าซ่อมรถน่ะอยู่ที่ ห้าพัน บาท อันนี้คือ คือสมมุติเด้อพี่น้อง ค่าเสียหายในการซ่อมรถครั้งนั้นน่ะ ห้าพัน บาท แล้วทีนี้ในหน้าตารางน่ะระบุไว้ว่า อันค่าเสียหายส่วนแรกของฉันที่ฉันสิรับผิดชอบเองคืออัน สองพัน นั่นล่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดเหตุจั่งซี้ ฉันเป็นฝ่ายผิดหรือประมาทเนี่ย อันฉันสิรับผิดชอบเอง สองพัน ฉะนั้นค่าเสียหายในครั้งนี้เนี่ย ห้าพัน ฉันก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบน่ะ อ่า ในครั้งนี้คือ สองพัน ฉะนั้นบริษัทจะจ่ายเพิ่มอีก สามพัน อันนี้คือค่าเสียหายส่วนแรกค่ะ บัดที่นี่เดี๋ยวครั้งต่อไปนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าค่าเสียหายส่วนแรกน่ะ มันมีจักอย่าง มีจักแบบ เดี๋ยวสิเว้าให้พี่น้องฟังใน ใน ใน อี พี ต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันคันถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ